วันนี้ เอ็ม ที วี Buzz พาไปร่วมงานแถลงข่าวเปิดตัวอัลบั้มใหม่ของสาวห้าว กับปรากฏการณ์ของผู้หญิงสีเทาชีสต้า ชีสต้าหรือต้าปุณิกาสินธุวณิก ทายาทของครอบครัวศิลปินที่มีความฝันและตั้งใจที่จะทำ กว่าที่เธอจะเดินทางมาถึงจุดนี้ต้องผ่านอุปสรรคมาพอสมควร ซึ่งดนตรีในแบบพังร็อกนี่แหละกลายเป็นแนวที่ชัดเจนและเป็นตัวของเธอเองได้มากที่สุด สำหรับชีสต้าได้คนดนตรีฝีมือดีอย่างทวนเดย์ทริปเปอร์มาช่วยเกลาให้อัลบั้มนี้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น
สวัสดีค่ะ ต้าปุณิกา สินธุวณิกนะคะ อัลบั้ม She'sTaa ค่ะ ผู้หญิงชื่อต้า คอนเซปต์คือปรากฏการณ์ของผู้หญิงสีเทา ก็อยากให้ เอ็ม ที วี มาฟัง She'sTaa ค่ะ เป็นพังร็อกที่มันมันสนุกสนุก แล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันในคอนเสิร์ตแน่นอน
ติดตามและให้กำลังใจเธอได้ตลอดที่นี่ เอ็ม ที วี ครับ